สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ครัวไทยใจสวิสค่ะ วันนี้จะทำน้ำเงี้ยวทานกันนะคะ เครื่องปรุงเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ มีหมูบด เครื่องแกง ดอกงิ้วค่ะ มะเขือเทศ เลือดหมูค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว กระดูกหมูอ่อนค่ะ เคล็ดลับนิดนึงนะคะ กระดูกหมูอ่อน ลวกในน้ำเดือด แล้วล้างให้สะอาด ค่อยไปต้มทำน้ำซุปนะคะ เพราะว่าจะให้เนื้อหมูไม่คาว แล้วก็ไม่ขึ้นฟองค่ะ วันนี้วันนี้จะใส่เล็บมือนางด้วยค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ว่าจะออกมาอร่อยแค่ไหน ไปเลยค่ะ ขั้นตอนนะคะ ผัดพริกแกงไฟอ่อนๆ แล้วก็ทอดดอกงิ้วไว้แล้วนะคะ แล้วแต่คนชอบบางคนก็ไม่ชอบ ดอกงิ้วก็ใส่แช่น้ำก็ใส่ลงไปเลย แล้วแต่ชอบค่ะ ทีนี้ก็หมูบดมาแล้วค่ะ หมูบดใส่หมูบดลงไป เร่งไฟขึ้นนิดนึงผัดหมูอยู่นะคะ ผัดหมูให้หอม แล้วก็ใส่ดอกงิ้วที่เราทอดเอาไว้นะคะ ลงไป ผัดให้หอมนะคะ เดี๋ยวใช้ไฟแรงนิดนึง แล้วก็พอหมูได้ที่แล้วนะคะ ตักน้ำซุปใส่ค่ะ นิดนึง น้ำซุปใสมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ผัดต่อไปนิดนึง ให้มะเขือเทศ เข้าในเครื่องก่อน ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงนะคะ แล้วแต่เราชอบ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ พอปรุงได้ที่แล้วนะคะ เทลงหม้อน้ำซุปเลยนะคะ แล้วก็จะได้ น้ำเงี้ยวที่แสนอร่อยค่ะ ลองดูนะคะ น้ำเงี้ยวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาดูกันว่าตอนเย็นอ่ะเราจะมีเมนูอะไรต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปออกกำลังกายก่อนนะคะ เราจะกลับมาพร้อมสมาชิกของเราค่ะ ทานข้าวกันตอนเย็นนะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ